สวัสดีค่ะพบกับเซเว่นอีกแล้วนะคะ ไม่สวยค่ะแต่ขายดุมาก วันนี้พามาชมรถกระบะปี 64 นะคะ ไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ อยากมาให้เชยชมกันใครที่สนใจช่วงนี้มาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ไปค่ะ คันนี้นะคะปี 22 นะคะ ไมล์30,000 โลค่ะ เป็นรีโวนะคะ เป็นนี่ลงแม็กให้เรียบร้อยยางดีสีเส้นดอกหนาเต็มเลยค่ะ ล่องลึก ใครที่สนใจคันนี้มาได้เลยนะคะ รถสวยมากและสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ ใครที่ชอบเคาะสายเคาะมาเลยนะคะ ตัว Z Edition นะคะ สวยจริงๆค่ะ อยากให้ลูกค้าได้มาชมกันนะคะ และที่สำคัญคือส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ใครที่อยากได้รถมาเลยนะคะ อันนี้เป็นสียอดนิยมในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นสีเทาเข้มๆนะคะอ่ะพาไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง ข้างในค่ะเป็นเบาะผ้านะคะโฉมนี้เปิด smart cab ได้ Open Cab เนาะ เดิมๆจากโรงงานโตโยต้าต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ ใครอยากได้นี่มาเลยนะคะ หารถสวยปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆค่ะ ดีเอสยนต์มีให้บริการค่ะ ไปค่ะ คอนโซลค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 6 เกียร์นะคะ 6 speed นะคะ มีที่พักแขนด้านข้างให้ด้วย คอนโซลก็ยังสวยคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้คันนี้ค่ะ สวยจริงๆ เทียบกับป้ายแดงได้เลยค่ะ สภาพ 95 นี้ได้สบายเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซลล์บิมมาได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ รถสวยบริการดีต้องที่นี่เท่านั้น แนะนำเลยค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะของ TTB นะคะ ตรวจเช็คทั้งโครงสร้างระบบเกียร์ระบบเบรกทุกระบบเลยในตัวรถคันนี้นะคะ 274 รายการใครที่อยากได้มาเลยค่ะ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่ได้ตัวนี้มานะคะ ลูกค้าค่ะใครที่อยากได้มาเลยค่ะ ทักเพจดีเอสยนต์ได้เลยนะคะ